เพราะว่าระยะทางเนาะจากมหาไซไปหา เอ่อวงเวียนใหญ่ประมาณอยู่สามสิบกว่ากิโลเมตร แต่ค่าเดินทางเนี่ยพี่น้องมีแต่ อ่าสิบบาทเท่านั้นนะ ก็คือเหรียญเดียวพี่น้องเนาะ เหรียญเดียวสามารถเดินทางจากอ่ามหาไซไปฮอดกรุงเทพได้พี่น้องถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยเนาะ สบายดีสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเติมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก็ตอนนี้เฮาอยู่ที่สถานีรถไฟเนาะ มหาไซพี่น้องกำลังสิเดินทางไปยังกรุงเทพเนาะก็คือไปลงยังอ่าสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่พี่น้องเนาะ ก็เลยว่าสิมาถ่ายรีวิวให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะการเดินทางที่ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในอ่าประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือการเดินทางโดยรถไฟเพราะว่าระยะทางเนาะจากมหาไซไปหา เอ่อวงเวียนใหญ่ประมาณอยู่สามสิบกว่ากิโลเมตร แต่ค่าเดินทางเนี่ยพี่น้องมีแต่ อ่าสิบบาทเท่านั้นนะ ก็คือเหรียญเดียวพี่น้องเนาะ เหรียญเดียวสามารถเดินทางจากอ่ามหาไซไปฮอดกรุงเทพได้พี่น้องถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยเนาะเดี๋ยวจักหน่อยเฮาขึ้นรถแล้วก็สิถ่ายรีวิวให้กับบรรดาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่ารถ ราคาสิบบาทนี่มันเป็นแนวใดเนาะเก็บไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็คือรถไฟที่ว่าเฮาสินั่งเนาะเพื่อเดินทางไปยังอ่าสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่พี่น้องเนาะ ก็ราคาเพียงแต่สิบบาทเท่านั้นพี่น้อง คือความจริงเนาะบ่าวดำว่ามันก็เป็นการเดินทางอีก อ่าอย่างหนึ่งได้ที่ว่าค่อนข้างจะสะดวกเนาะแต่มันอาจจะบ่ถึงขั้นว่าสะดวกที่สุดแต่มันก็เป็นการเดินทางอีกอย่างหนึ่งที่สะดวกพี่น้องสำหรับบ่าวดำเนาะ เดี๋ยวพอเฮาขึ้นไปเทิงรถไฟพร้อมๆกันเนาะ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นทางนอกของรถไฟเนาะ อ่ารถไฟทางฝั่งประเทศไทยที่ใส่เดินทางไปมาหาสู่กันในแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเนาะ อ่า ตอนนี้ก็คือเฮาขึ้นมาอยู่เทิงรถไฟเป็นเทียร์ฟอยเนาะ ก็ แบบนี้เลยเนาะคือจังที่เห็นเลยพี่น้องสภาพข้างในของรถไฟเนาะก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะกับราคาที่ว่าเพียงแต่สิบบาทพี่น้องแต่ว่าสามารถเดินทางได้ตั้งว่าสามสิบกว่ากิโลเมตรนะคือแบบ เอ่อตัวนี้เป็นสุดสายแล้วเนาะอ่าคือรถไฟสายนี้มันจะมีจากอ่ามหา ไซไปหาวงเวียนใหญ่ก็คือเดินทางสุดสายเลยแต่ว่าค่าโดยสารเนี่ยก็มีเพียงแต่อ่า สิบ บาทเท่านั้นพี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งอ่าบ่อนนั่งนะพี่น้องเนาะ อ่านี่ข้างหน้าของเฮานี่ก็คือเป็นบ่อนนั่งพี่น้อง อ่าบ่อนหนึ่งก็คือสิมีอยู่อ่า สองคนเนาะที่ว่าสามารถนั่งได้พี่น้องเนาะ อ่าเนี่ย พินหน้าหากันอ่าทางบ่าวดำนั่งนี่ก็สามารถนั่งได้สองคนแล้วก็ทางนี้ก็อีกสองคนเนาะก็ ทางนี้เอ่อนะ สิมี หน้าต่างพี่น้องเนาะมีประตูมีอันนี้สามารถเปิดชมวิวชมเป็นหยังได้ นะแต่ว่าบ่าวดำนี่อ่ามักเอาลงจังซี่ล่ะ เวลาที่ว่ารถมันไปก็ มีลมพัดเข้ามาเย็นดีเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ทางเทิงเนาะ เอ่อ มีพัดลมนำนะพี่น้องนะเนี่ยเป็นรถไฟที่ว่ามีพัดลมเนี่ย พัดลมอยู่นี่ อ่านะ นักท่องเที่ยวนะมาแต่ต่างประเทศเพิ่นก็มานั่งคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พิเศษเนาะ อ่า รถไฟเทิงรถไฟเนี่ยนะพี่น้องแบบมีห้องน้ำอยู่ในนำอีกนี่ นะ อ่าตอนนี้ก็คือสิเป็นห้องน้ำพี่น้องนะ จะประมาณนี้ เนาะโดยรวมของรถไฟ อ่าเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาสิมาลองจับเวลาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าการเดินทางจาก อ่ามหาไชเพื่อไปวงเวียนใหญ่นี่ระยะทางเนาะประมาณอยู่สามสิบกว่ากิโลเมตรนี่สิใช้เวลาจักนาทีเนาะในการเดินทางแล้วก็ เวลาที่ว่าไปฮอดนี่มันสิอ่าตรงกับเวลาที่ว่าเพิ่นกำหนดบ่เนาะก็เตรียมไปรอท่าติดตามรับชมเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้องเนาะ อ่า ตอนนี้ก็เวลา อ่า หนึ่งโมงสิบห้านาทีเนาะบ่ายโมงสิบห้านาทีรถก็เริ่มออกจากสถานีเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่าตอนนี้คือรถแล่นแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าเวลาเรานั่งนี่ก็คือแบบยังนิ่มๆอยู่เนาะอ่าบ่ค่อยโยกบ่ค่อยสายปานใด รอท่าเบิ่งถ้าใช้ความไวเต็มที่เนาะว่าอ่ามันสิใช้ความไวเท่าใดแล้วก็เราก็สิลองจับความไวสูงสุดของรถตัวนี้เบิ่งว่ามันสิว่าแล่นด้วยความไวเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะอ่า ก็ถือว่าบ่โยกเนาะพี่น้องเนาะแบบขนาดว่าแล่นด้วยความไวส่ำนี้นะ รถก็คือยังแล่นแบบนิ่มๆอยู่ อ่า แล้วก็ทางข้างจั่งซี้น่ะ เราสามารถชมวิวข้างทางได้นำพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราสิมาลองจับความไวของรถไฟตัวที่เรานั่งนี่เบิ่งว่า อ่า มันไวส่ำใดพี่น้อง ณ ตอนนี้เนาะก็คือ อ่า
เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่
ขึ้นไปฮอด อ่า หกสิบกิโลเมตรแล้วเดะกี้ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าไวสมควรเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นน่าจะผ่อนจอดแล้วเนาะ ความไวลดลงลดลง ถือว่านิ่มเลยพี่น้อง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวัดโสภณาราม
แล้วก็เวลาที่ว่าไปตามทางนะพี่น้องเนาะ หม้องใดที่ว่ามีสถานี มีบ่อนที่ว่าเพิ่นรับคนขึ้นเพิ่นก็สิจอดแล้วก็รับผู้โดยสารขึ้นเนาะ ตอนนี้ก็คือ มาฮอดนี่ บ้านขอมพี่น้อง เนาะ ก็เป็นบ่อนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ อ่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนมานั่งท่ารอขึ้นรถเมล์น่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยบ่แม่นรถเมล์ รถไฟพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่า วันนี้ก็ เริ่มออกแล่นเนาะ หลังจากที่ว่ารับคนเรียบร้อยแล้วก็ จับกันไหมพี่น้อง ความไวของรถไฟทางฝั่งไทยเนาะ อ่า ราคา 10 บาทเท่านั้นพี่น้อง ความไวมันสิได้จักกิโลเมตรมา อ่า ขึ้นเมือบเมือบแล้ว อ่า สี่สิบแล้ว เอ้ย ฮอดห้าสิบกิโลเมตรแล้วพี่น้อง โอ้โห เอาซิ่งเป็นไงซิ่ง โซเฟอร์กับสายซิ่งขนาดเนาะ เออ เอ้ย หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วพี่น้อง ถามเบิ่งว่าสิขึ้นไปฮอดซ้ำใด อยู่ที่ประมาณหกสิบพี่น้อง โอ้ หกสิบสามแล้ว โอ้โห หกสิบสี่ บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ หกสิบห้ากับนี่ เอา ซิ่งว่าไงซิ่ง น่าจะอยู่ประมาณราวๆนี่เนาะพี่น้องเนาะสูงสุดก็คือหกสิบห้าที่เราเห็น ก็ประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่น้อง หกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้หกสิบหก อยู่ประมาณราวๆนี่แหละพี่น้องเนาะ ประมาณหกสิบห้า หกสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงความไวสูงสุดของรถไฟสิบบาทเนาะพี่น้องนะโอ้ ถือว่าโคตรคุ้มเลยพี่น้องเอ้ยนะ อ่า เดี๋ยวรอถามเบิ่งนำกันเนาะว่าเวลาที่ว่าพอเฮาไปฮอดยังสถานีปลายทางนี่สิใช้เวลาเดินทางรวมๆนี่ จักนาทีเนาะกับระยะทางสามสิบปลายกว่ากิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะอ่าเตรียมไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้อง ก็โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็คือเดินทางมาฮอดที่วงเวียนใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อ กำลังสิลงรถพี่น้อง เนี่ยเนาะเวลาที่เฮามาฮอดก็คืออ่าสิบสองโมงสิบสี่นาทีก็พอดี หนึ่งชั่วโมงเต็มๆเนาะ การเดินทางของพวกเฮาเที่ยวนี้นะ อ่าเนี่ย โคตรคุ้มเลยพี่น้องนะ กับการนั่งรถไฟ เดินทางไปไปมาๆน่ะเนาะคือแบบโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องนี่แหละเนาะความสะดวกสบายความคุ้มค่า ในการเดินทางของทางฝั่งประเทศไทย มีรถไฟอ่าอู้นับบักหลายๆสายพี่น้องเนาะ ก็ ราคาเพียงแต่สิบบาทเท่านั้นเนาะเหรียญสิบบาทเหรียญเดียวก็คือสามารถนั่งได้แต่ถ้าหากเป็นอยู่บ้านเฮาเนาะระยะทางประมาณนี้ประมาณเอ่อสามสิบ สี่สิบกิโลเมตรใช่นะการเดินทางนี่ก็โอ้ จะต้องใช้ หลายร้อยเนาะพี่น้องเนาะมันต้องหลายร้อยจึงสิสามารถเดินทางได้แต่ว่าอยู่ทางฝั่งพี่ มีเพียงแต่ สิบ บาทเท่านั้นเนาะก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งเป็นความคุ้มค่าคุ้มราคาอีกอย่างหนึ่งในการเดินทางไปมาหาสู่กันของผู้คนในทางฝั่งประเทศไทยเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้สำหรับ อ่าคลิปนี้ก็แบบ อ่ามาท้ายเนาะมาเล่าสู่บรรดาให้พี่น้องฟังถึงความสะดวกสบายความคุ้มค่าในการเดินทางของทางฝั่งประเทศไทยก็ถือว่าสุดยอดนะพี่น้องเนาะ very good มาก อ่าประหยัดเงินในการเดินทางไปได้หลายเติบเนาะเพียงแต่ สิบ บาทก็สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้พี่น้องเนาะสุดยอดเลยการสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สบายดีบ๊ายบาย